ผมเองให้คำมั่นเลยว่าจะต่อสัญญาให้กับราชาเมสซี่ให้ได้จะอยู่ในถิ่นปาร์คเดแพรงต่อไปอย่างแน่นอน ทางด้านที่ปรึกษาของเปเช่อย่างหลุยส์ กัมโปสครับให้คำมั่นว่าจะต่อสัญญากับเมสซี่ให้ได้เลยนะครับอยากจะรั้งตัวเมสซี่ให้อยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้านะทางด้านของเมสซี่ครับหมดสัญญากับบาร์เซโลนาย้ายมาอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงเมื่อปี 2021 นะครับโดยเซ็นสัญญาระยะเวลา 2 ปีและมีเงื่อนไขขยายเพิ่มอีกปีหนึ่ง แต่ว่ายังไงก็ตามครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเองต้องการเจรจากับเมสซี่เพื่อเปลี่ยนสัญญาฉบับใหม่ไปเลยครับโดยจะมอบสัญญาระยะเวลาอีก 2 ปีหรือจนถึงปี 2025 เป็นการตอบแทนผลงานที่ยอดเยี่ยมตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับล่าสุดทางหลุยส์ กัมโปสครับได้เปิดเผยกับเตเลฟูดเขาบอกว่าตอนนี้เรากำลังหารือกับเมสซี่เรื่องการต่อสัญญาใหม่ของเขาผมอยากรักษาเขาเอาไว้ในแผนการนี้ผมไม่อาจจะปิดบังได้เรากำลังคุยกันอยู่เพื่อบรรลุเป้าหมายนี้ให้ได้และเราจะมีเขาอยู่ในทีมต่อไป อันนี้คือสิ่งที่หลุยส์ กัมโปสได้พูดไว้นะครับว่าจะต่อสัญญากับเมสซี่ให้ได้เลยนอกจากเมสซี่แล้วครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเองกำลังดำเนินการต่อสัญญาใหม่ให้กับเพรสเนลคิมเพมเบ้อีกคนครับหลังจากที่กองหลังคนนี้เนี่ยมีสัญญาจนถึงปี 2024 นะครับ ล่าสุดนะก็คือสัญญาปัจจุบันของเขาเนี่ยมีจนถึงปี 2024 ก็ต้องอยากจะต่อเพิ่มเข้าไปอีกนะครับทั้งคิมเพมเบ้แล้วก็ราชาเมสซี่เลยก็ต้องมาตามกันว่าข่าวคราวนี้จะเป็นยังไงความคืบหน้าในสัญญาใหม่ของเมสซี่ด้วยนะครับตอนนี้ยังพอเห็นเป็นรูปเป็นร่างไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรูปธรรมของสัญญาใหม่เมสซี่ยังไม่เห็นเลยนะครับว่าจะต่อหรือว่าจะย้ายนะครับก็ต้องมาตามจริงๆครับมันอยู่ที่เจตนารมณ์ของเมสซี่ด้วยนะครับในเรื่องพวกนี้ โอ้โหราชาคนนี้จะไปอยู่ที่ไหนต่อหรือว่าจะอยู่ที่ปาร์คเดแพรงต่อไปก็ต้องมาลุ้นกันนะครับทุกคนละครับมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม